สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งเกมสตอรี่นะคะ กุ้งค่ะ
ครับเกมครับผม
ค่ะ เรารวบรวมคำถามต่างๆ รวมถึงข้อมูลต่างๆ ที่ท่านผู้ชมของเราอะช่วยกันแชร์มาให้เราหรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำเป็นสรุปรวบรวมไปทั้งหมดเลยเนาะ
อ่าครับผม
Q&A นะคะ ถามตอบนั่นเองว่าแบบของเราจะมีอะไรบ้าง
ก็รอดูนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันเลยขอแอบมีสคริปต์นิดนึง <laughs> ก็แบบเราก็ทำการรวบรวมมาว่าแบบ
ครับผม เพราะว่าน้องกุ้งเขาจดมานะครับจากใน
ว่ามีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม Q&A กันเลยนะคะ
ครับผม ได้ครับ มาคำถามแรก
มาที่คำถามแรก
อ่าครับผม
คำถามแรกนะคะ โครงการให้ต้นอะไรครับ
ก็อันนี้น้องกุ้งโทรไปถามกับที่โครงการมาเองเลยนะครับน้องกุ้งก็จดข้อมูลมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมครับต้นอะไรครับ
ใช่ ค่ะ ก็มีอยู่2ต้นนะคะ ต้นแรกก็คืออยู่ข้างในบ้าน เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ที่อยู่หลังบ้านนะคะ
ครับ
คือเดิมเขาจะให้ไว้2ต้นหน้าบ้าน แต่พอดีเราทำหลังคาไงมันก็เลยเหมือนแบบไปไว้หลังบ้าน
อ่า
ก็คือต้นกันเกาค่ะ
อืม ครับผมแล้วต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ
อีกต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ อันนั้นต้น ตีนเป็ดแดง
อ๋อตีนเป็ดแดง
ตีนเป็ดแดงคือมันจะเหมือนแบบลักษณะใบมันจะมีความแดง
เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
ๆไม่ใช่
อ๋อโอ้ย ชื่อนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยไม่งั้นถอนทิ้งเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ครับผมอาต่อเลยครับผม
หงแดงอย่างนี้ก็ค่ะต้นตีนเป็ดแดงนะคะ
อืมครับ
ต้นที่ 2ก็คือจะอยู่หน้าบ้านเนาะคำถามถัดไปนะคะ
ครับผม ครับ
บิวอินครัวที่ไหนคะ ราคาเท่าไหร่คะ
อืมถ้าจำไม่ผิดก็เป็นบริษัทดูราคิเช่นนะครับผมราคาก็อยู่ประมาณ70,000กว่าบาท
ค่ะ ใช่
นะครับผมก็คือทำ
70,000 กว่าบาท
ทั้งหมดเลยอันนี้คือรวมทั้งเตารวมทั้งซิงค์รวมทั้งเครื่องดูดควันนะครับผมซึ่งอยู่ในแต่ไม่รวมพื้นเนาะแต่ไม่รวมพื้นที่เราปูมานะครับผม
ซิงค์ ค่ะ แพ็กเกจ ไม่เป็นแค่ส่วนที่บิวครัวที่เป็นเคาน์เตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แต่ว่ารวมทุกอย่างแล้วเหมือนที่พี่เกมบอกนะคะ
ครับ โอเคครับผม
ก็ 70,000 กว่าบาท
อืมครับผม
ของดูราคิทเช่นนะคะ
ครับต่อไป
ถ้าใครอยากดูอ๋ออีกนิดนึง ถ้าใครอยากดูโชว์รูมของเขาอะเขามีโชว์รูมอยู่ที่ไหนอะ
อ๋ออยู่ที่โชว์ดีซีครับผม
ที่โชว์ดีซีที่เลียบทางด่วน
โชว์ดีซีที่เลียบทางด่วนนะครับต้องบอกว่ามันจริงๆเพจของเขาเนี่ยเขาเป็นเรื่องของครัวกันน้ำกันชื้นกันปลวกแต่กันได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่อันนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆนะครับผมอืม
ใช่ ค่ะคำถามถัดไปหลังคาเป็นไวนิลไหมคะ
อ๋อต้องบอกก่อนว่าหลังคาเนี่ยไม่เป็นวัสดุเนี่ยคือจริงๆมันเป็น เขาเรียกว่าเป็น PU foam นะครับครับก็คือเป็น metal sheet แล้วกรุข้างล่างด้วย PU foam นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีแรงซับแรงเสียงจากการฝนตกได้ซับความร้อนได้นะครับผมซึ่ง
อืม อืม อืม
อันนี้คือเป็นช่างเขาแนะนำและที่สำคัญคือท้องฝ้าเนี่ยมันจะเป็นเรียบและเป็นสีขาวนะครับผม
มันจะสวยมันจะดูเรียบร้อยอืม
ซึ่งมันจะดูสวยและก็ดูเรียบร้อยซึ่ง
อืม
ถ้าเราไปเทียบกับหลังคาเมทัลชีทที่เราเคยทำที่บ้านเราเนี่ยมันเป็น
ที่บ้านเดิมเราเนาะอืม
ที่บ้านเก่านะครับผมมันจะเป็นกรุฟอยล์ซึ่งมันจะเห็นเป็นลอนเป็นลอนเป็นลอนซึ่งแบบนั้นอ่ะซึ่ง
อืมมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันก็คือเดี๋ยวนี้เขาก็จะนิยมแบบนี้กันนะครับผม
อืมค่ะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าหลังคาเมทัลชีทที่กรุ PU โฟมแล้วกันนะครับผม
อืมราคาแรงไหมคะ
ก็ราคาจริงๆจริงๆเพิ่มมาจากเมทัลชีทปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่แพงนะครับอยู่ที่มันคิดเป็นตารางเมตรนะครับว่าแพงขึ้นไม่มากเท่าไหร่
กว่าเมทัลชีตปกตินิดนึงแต่ว่าถูกกว่าไวนิลแน่นอนนะคะเพราะว่ามีบางท่านถามว่าเออเหมือนแบบได้ทำไวนิลไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอ้ไวนิลราคาค่อนข้างแรงเราก็เลย
ครับผม ถูกกว่าครับถูกกว่า ครับ แพงกว่าแพงกว่าครับผม
เราก็เลยแบบอ่ะทำเมทัลชีตแบบกรุ PU โฟมให้มันซับเสียง
ครับเขาคิดเป็นต่อตารางเมตรนะครับผมซึ่ง
อืม ซึ่งของบ้านเราอะทั้งหน้าบ้านตรงหลังคาที่จอดรถตรงบริเวณหน้าบ้านที่เป็นประตูใหญ่ทางเข้าแล้วก็เป็นหลังบ้านที่เป็นครัวตรงบริเวณที่ซักล้าง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
โอเค
ก็โดยรวมแล้วประมาณแสนกว่าบาทแสนต้นๆประมาณ 111,400นะคะ
อืมครับผม ใช่ ซึ่งตรงนี้รวมโครงสร้างรวมอะไรหมดเลยนะครับผม
รวมทุกอย่างแล้วเบ็ดเสร็จเลยนะคะส่วนเข็มที่ใช้ก็มีอีกท่านหนึ่งถามว่าได้ลงเสาเข็มไหม
ครับผม โอเค ครับผมต้องบอกก่อนว่าเราลงเข็มนะครับเป็นเข็มที่เรียกว่า
แล้วก็
micropile นะครับก็คือเข็ม micropile ก็คือเป็นเข็มที่ตอกลงไปจนถึงชั้นดินดานข้างล่างซึ่งตกประมาณสัก 20กว่าเมตรนะครับผมโดยประมาณซึ่งตัวที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นขนาดเขาเรียกว่าเป็น
อืม อืม
I 22นะครับผมซึ่ง
อืม
มันจะมี I 18แล้วก็เป็น I 22ซึ่งก็คือความกว้างของตัวเข็มนะครับผมซึ่ง I
ค่ะ ก็คือตัวใหญ่เนาะอืม
ใช่ซึ่ง I22 ตรงนี้จะมีความแข็งแรงที่สามารถที่จะต่อ
อืม
ห้องเป็นชั้น2ได้ด้วยสำหรับในอนาคตถ้าสมมุติว่าจะต่อเติมบ้านอันนี้ต้องบอกก่อน
อืมก็คือค่อนข้างแข็งแรงรองรับการต่อเติมนะคะในอนาคต
ครับผม การต่อเติมได้แต่ถ้าบางเพื่อนบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้
อืม
I18 ซึ่ง I18 ก็ได้เหมือนกันถ้าจริงๆแค่ทำหลังคาอันนี้คือแล้วแต่เราคิดว่าเรื่องต่อเสาเข็มคือเราทำครั้งเดียวนะครับผม
อืม อืมค่ะโอเค คำถามถัดไปโครงการตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อก็อยู่ที่ ถนนบางนาตราด
บางนาเทบางนาเทพารักษ์
ถนนบางนาตราดนะชื่อโครงการก็คือบางนาเทพารักษ์นะครับผม
อืม อืม Supalai พาร์ควิวบางนาเทพารักษ์นะคะ
โอเคครับผม
ค่ะคำถามถัดไปแบบบ้านศุภฤทธิ์ราคาเท่าไหร่คะ
โอ้อันนี้น้องกุ้งตอบเลยดีกว่าเพราะว่า <laughs> คุณพี่จำไม่ค่อยได้
ก็คือราคาเต็มนะคะก็คือ
ครับผม
4,880,000 บาท แต่ว่าช่วงที่เรามาคือโครงการมีส่วนลดให้
ครับ
150,000 บาท ก็เลยเหลือ 4,730,000 บาทนะคะ
ครับผมต้องบอกว่าราคาตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับโครงการแล้วก็พื้นที่
ขึ้นอยู่กับโครงการพื้นที่บ้านนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเลือกแบบบ้านแบบนี้แต่ว่าไปเอาพื้นที่บ้านพื้นที่บ้านที่มันใหญ่
ข้างๆบ้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พื้นที่บ้านใหญ่เนี่ยมันก็จะราคาก็สูงกว่านี้นะครับผม
ใช่ แต่พอดีว่าเราเลือกพื้นที่น้อย
ครับผม
นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นพื้นที่ข้างๆบ้านรอบบ้าน แต่เราเน้นที่ตัวบ้าน
ครับผม
เราก็เลยแบบ ได้ราคาประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่กับโครงการแต่ละโครงการด้วยนะคะ อันนี้ก็สอบถามกันได้แต่ละโครงการค่ะ
ครับ ใช่
คำถามถัดไป ขอพิกัดร้านทำกระจกที่ห้อง master ผ้าม่านส่วนที่ทำเพิ่มในห้อง master ราคาเท่าไหร่
อืม
ค่ะ เอาพิกัดก่อนร้านที่ทำกระจก
ก็ พิกัดร้านบอกชื่อร้านไปดีกว่าคือชื่อร้านทรัพย์เพิ่มพูนนะครับ
กระจกอลูมิเนียม
กระจกอลูมิเนียมซึ่งอันนี้ก็มีน่าจะมีอยู่ในหน้าเพจทั่วๆไปนะครับซึ่งอันนี้เราก็หาเปรียบ
ค่ะ ก็ search ได้เนาะ search ชื่อร้านได้เลยนะคะ
search ได้ครับผมไปหาได้เลยนะครับแล้วก็งานก็ค่อนข้างดีแล้วก็
ใช่ ราคาไม่แพง
เนียบนะครับราคาเราก็เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นด้วยสองสามเจ้าซึ่ง
ก็โอเคเนาะ
ราคาโอเคนะครับผมแต่ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ขนาดของที่เราจะไปกั้น
ค่ะ
ซึ่งเขาจะคิดวัสดุเป็นตาเขาเรียกอะไรเขาจะคิดตารางเมตรให้เราอีกทีนึงเพราะงั้นถ้าบอกราคาแบบถูกต้องไปเลยเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่า
อาจจะต้องแล้วแต่พื้นที่ด้วยแต่ว่าโดยรวมที่บ้านเราทำก็จะประมาณนั้น
ใช่ครับ 17,000เนาะประมาณนั้นครับผม
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนผ้าม่านส่วนที่ทำเพิ่มที่เราบอกว่ากั้นตัวที่ตรงกระจกที่มันมีแสงอะไรเงี้ย ส่วนผ้าม่านที่ทำเพิ่มก็ราคา 8,900 บาทนะคะ
ซึ่งตรงนี้มันแพงเพราะว่ามันเป็นงานแยก
ค่าติด ใช่
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราไม่คิดว่าเราจะเกิดปัญหานี้เราก็เลย
เรามาทำทีหลังมันก็เลยจะไม่ได้รวมในเซตใหญ่
ใช่เรามาทำที่หลังมันก็เป็นงานมันเป็นงานที่เราจะต้องเสียค่าเดินทางมาติดให้เราต่างหากนะครับมันก็มีค่ารถค่าอะไรซึ่งจริงๆตัวผ้าม่าน เดิมๆอาจจะไม่ถึงนะครับผม
ค่ะ เนาะ
ต่อไปเลยครับ
อันถัดไปคำถามถัดไปนะคะ ชั้นวางของในห้องน้ำเวลาอาบน้ำไม่เปียกเลอะเทอะหรอคะ
อ๋อ
แล้วก็ท่านผู้ชมท่านนี้น่ารักด้วย แล้วก็บอกว่าบ้านสวยตกแต่งสวยประหยัดดีด้วยขอบคุณที่แชร์นะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ
ส่วนที่ชั้นวางของในห้องน้ำของเรา
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราชั้นตัวนี้มันไปละไม้คล้ายคลึงกับชั้นที่วางอยู่ในบ้าน นะครับซึ่งตอนที่เราไปถ่ายเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายแบบละเอียดว่าตรงชั้นเนี่ยมัน
เหมือนชั้นแบบใช้งานปกติอะไรอย่างเงี้ยในบ้าน ข้างอ๋อมีรู
มีรูสำหรับระบายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีน้ำค้างอยู่บนชั้นเพราะงั้น
ใช่ ค่ะ
พอเวลาเราอาบน้ำเสร็จหรือว่ามันมีเศษสบู่เศษอะไรที่มันแบบไปอยู่บนชั้นเนี่ยพอเวลามันล้างเสร็จปุ๊บ
เราก็ฉีดล้างได้เลยแบบ
มันก็ล้างทำความสะอาดได้เลยซึ่งอันนี้
ใช่
ต้องย้ำนะต้องดูว่ามันเป็นชั้นที่ใช้สำหรับในห้องน้ำนะครับผม
สำหรับห้องน้ำ ค่ะใช่ก็เป็นของชั้นห้องน้ำเนาะที่เราซื้อมาจาก Index นะคะ
ครับผม
คำถามถัดไปรบกวนขอสเปคแอร์ที่ติดแต่ละห้องหน่อยครับว่าติดแบบไหนกี่
อ๋อ
BTU
โอเคต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อนเลยนะครับโครงการแถมมาห้องนอนเนี่ยจริงๆเป็น 25,000 BTU
25,000 อืม
แต่เรามีความรู้สึกว่าหนึ่งเราแอร์เนี่ยห้องนอนเราเปิดทุกวันนะครับเราก็เลยมีการย้ายลงไปข้างล่างนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยห้องนอนเราใช้
อืม อืม
18,000 BTU
อืม
นะครับแล้วห้องโถงข้างล่างเนี่ยเราเป็น 25,000 BTU
25,000 อืม
ส่วนห้องนอนเล็กเนี่ย
ห้องนอนสองก็ 12,000
อย่างนี้ โดยทั่วไปเนี่ยเขาห้องนอนเล็กเนี่ยเขาใช้แค่
อืม
9,000 BTU น้องกุ้งยกเว้นห้องที่อยู่ข้างบนห้องเดียวที่เขาให้
อืม
12,000 BTU เพราะเขาเหตุผลว่าห้องข้างบนเนี่ยรับความร้อน
เยอะอืมใช่
มากกว่าห้องข้างล่าง ก็เลยให้ 12,000 BTU แต่จริงๆแล้วอ่ะ 9,000 BTU ก็เพียงพอครับผม
อืมแต่ห้องนอนของน้องโมกุลก็คือจะค่อนข้างใหญ่กว่าห้องนอน3ก็เขาก็เลยให้เป็น
12,000 ครับผม
12,000 BTU ไปส่วนห้องนอนที่3ที่กุ้ง
ใช่ครับใช่ครับ
ตกแต่งเป็นห้องทำงานกับห้องพระอันนั้น 9,000 BTU
ทำงาน ครับ ใช่ครับ
ส่วนห้องรับแขกข้างล่างห้องนอน 4ก็เป็น
ก็เป็น 9,000 BTU
9,000 BTU นะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วคำถามถัดไปก็คือบอกว่าแล้วห้องนั่งเล่นช่วงตอนบ่ายนี่เปิดแอร์ 25,000 BTU นี่มีปัญหาไหมครับเหลือเฟือไหม
โอ้ โอ้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเหลือเฟือมาก 25,000 BTU เนี่ยจริงๆใหญ่มากนะครับสำหรับห้องซึ่งจริงๆแล้วพอเรามาใช้จริงๆเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าหนาว <laughs> นะครับผม
อืมหนาวจริงๆเราบางทีเราเปิด26 27ด้วยนะทุกคนคือมันแบบ
บางทีเราต้องเปิดเปิดปิดปิดๆด้วยครับเพราะว่าบางทีอยู่นานๆครับบางทีก็เราก็กลัวแบบลูกจะแบบ
เออมันหนาวมากจริงๆอืม
มีภูมิแพ้บ้างอะไรบ้างเราก็เปิดเปิดปิดปิดพอช่วงบ่ายๆเปิดให้ห้องมันเย็นแล้วเราก็ปิดปิดแล้วก็ใช้พัดลมช่วยพอมันเริ่มร้อนๆบางทีเราก็เปิดใหม่อย่างเงี้ยนะครับผม
อืม อืม ใช่แต่เราก็จะเน้นใช้พัดลมช่วยด้วยอะไรเงี้ยเราอืม
เพราะงั้นต้องบอกว่าเหลือเฟือครับ25,000 BTU
ใช่แล้วก็คำถามต่อเนื่องกับเรื่องแอร์ด้านล่าง 25,000 BTU เลยก็คือเราไม่มีที่กั้นก็คือ
ครับ
แอร์ด้านล่างไม่มีที่กั้น
อ๋อ
แบบไม่ได้กั้นเราไม่ได้กั้นตรงช่วงบันไดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาอะไรไหมครับ
เขา อันนี้ครับ คนนี้น่าจะน่า คนนี้น่าจะกลัวว่าเราไม่ได้กั้นปุ๊บแอร์จะรั่วไหลออกไปทำให้ความเย็นไม่ได้หรือเปล่าซึ่งบอกได้เลยว่า
อืม อืม
มันเป็นห้องชั้นล่างนะครับแล้วปกติทางผมมาถามกับทางช่างหรือว่าถามกับคนผู้รู้หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าแอร์เนี่ยโดยหลักแล้วอ่ะมันจะไม่มวลความเย็นเนี่ยมันจะไม่ลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับซึ่
อืม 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 ค่ะ
งเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงเพราะว่าพอเวลาเราอยู่
มันก็ไม่ได้กระจาย
ข้างบนเย็นๆเนี่ยพอเวลาเราเดินขึ้นมาข้างบนปุ๊บเราจะรู้สึกร้อนเลยเพราะว่ามวลความเย็นมันไม่ขึ้นมาข้างบน
อืม ใช่ใช่พอเราเปิดแอร์ข้างล่าง
นะครับผม
แล้วเราลองเดินบันไดขึ้นมาช่วงบันไดเองหรือข้างบนก็ไม่ได้หนาวไม่ได้เย็นเลยนะคะ
อืมครับผม
คือแอร์ข้างล่างไม่ได้ขึ้นมาเลย
เว้นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆติดที่โถงข้างบนเนี่ยอันเนี้ยผมเข้าใจว่าอาจจะต้องมีกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บ้านของแต่ละคนละกันนะครับผม
อืม อืม อืมโอเคค่ะ แล้วก็คำถามถัดไปนะคะ ขอ contact หลังคาจอดรถหน้าบ้านได้ไหมครับ ทำจากที่ไหน
อ๋อ
อันนี้เราเคยตอบในคอมเมนต์ไปแล้วว่าชื่อช่างเจตนะคะ
ท่านอยู่ที่บางเสาธงนะครับอยู่ที่หมู่บ้านเก่าเราซึ่งที่เราเลือกใช้อันนี้เพราะว่าเราไปเห็นผลงานของเขาหลายๆหลังมาเราก็เลยชอบนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการทำหลังคาก็มีในเพจทั่วๆไปนะครับอยู่ที่เพื่อน
อืม อืม ก็ลองหาดู
เชื่อใจผู้รับเหมาคนไหนมากกว่านะครับผมแต่ว่าแบบตัวนี้ของผมก็คือถ้าเพื่อนที่อยู่ในโซนเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
อยากจะทำแบบเราก็ลองติดต่อไป
สุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้อมูลจากคนทางบ้านที่น่ารักมากเลยที่แชร์มาให้เราที่เราอะเคยรีวิวบ้านชั้นล่างใช่ไหมที่ครัวแล้วเราบอกว่าตอนนั้นอะเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าเราอะ
อืม
เราไม่แน่ใจว่าจะแบบจะวางทิศทางตรงไหนยังไงดีเราก็เลยวางแบบอย่างที่เห็นอยู่แบบปัจจุบันที่มันอาจจะดูเหมือนขัดๆนิดนึงทีเนี้ย
อืม อืม อืม
ท่านผู้ชมของเราก็เลยบอกว่าเครื่องซักผ้าสามารถวางซ้อนกันได้ครับสอบถามทางผู้ผลิตแต่ละยี่ห้อว่าจัดวางแบบไหนได้ครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ลองไปเช็คมาแล้วว่า
อืม ต้องบอกจริงว่า
ก็วางได้
วางได้นะครับต้องบอกว่าวางได้เพราะว่าเราไปดูจากการหมุนของตัวเครื่องปั่นผ้าอบผ้าเนี่ยมันปั่นไม่ได้มีแรงเหวี่ยงที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราอาจจะกังวลเรื่องของเพราะว่าสองยี่ห้อที่เราใช้เนี่ยมันคนละยี่ห้อกัน
เราไปเช็คมาแล้ว ใช่ พอดีว่าเราซื้อคนละยี่ห้อก็คือเครื่องซักผ้าเป็นซัมซุงเครื่องอบผ้าเป็นอิเล็กโทรลักซ์เราก็เลยกังวลเรื่อง
นะครับทีนี้ เราก็กลัวเรื่องของ ใช่เรากลัวเรื่องของความสมดุลกันนะครับซึ่งอันนี้
ใช่ ของเครื่อง
เราก็เลยคิดว่าเรายังถ้าเราจะวางเทิร์นจริงๆอ่ะเราคงจะทำ
อาจจะบิ้วเป็นชั้นกั้นแล้วก็เอาเขาใส่เข้าไป
เป็นชั้นให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็แยกกันไปเลยนะครับผม
แยกน่าจะดีกว่า
ก็เลยอันนี้เราก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับผม
ปลอดภัย ใช่ค่ะ
อืม
ก็
มีอะไรอีกไหมครับ
หมดแล้วนะคะก็ประมาณนี้ที่เป็น Q&A ที่เราได้รับมาจากท่านผู้ชมทางบ้านของเรานะคะก็ถ้ายังไงมีอะไรสนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ
ครับผม
inbox มาคุยกับเราหรือคอมเมนต์มาคุยกับเราได้เลยนะคะ
ครับ ได้ครับเพราะว่าบ้านของเราเราก็แต่งให้มันเหมาะสมกับสไตล์ของเรานะครับผมถ้าอันไหนที่มันพอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ก็มีอะไรก็ทักมาที่ inbox ของน้องกุ้งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนนะคะ
นะครับ ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย